ลงเลย ครับมาถึงจุดนี้นะครับ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่าง ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะใช้ผงปูนดิบนะครับ มาโรยตรง เหลี่ยมตรงมุมเขานะครับที่มันขึ้นยากๆโรยลงไปผงปูนดิบเนี่ยจะช่วยให้ ปูนมันแห้งเร็วนะครับทำให้มันจับเหลี่ยมจับมุมได้ นะครับโรยลงไป นิดนึงพอ จากนั้นเราก็ลงน้ำปูนเลย อุ้ย โอเค อาจจะยังไม่เรียบเนียนเท่าไหร่นะครับยังไม่ต้องวิตกนะครับเพราะว่าเราจะมีขั้นตอนในการ เอาน้ำปูนดิบมาลงอีกแล้วเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายนะครับ อาจจะยังไม่เนียนนะ แต่ก่อนที่เราจะลงน้ำปูนดิบเราจะมา ทำขากันก่อนนะครับ คือ หลายๆท่านนะครับพี่น้องเรา ลืมทำขานะฮะลืมทำขา อาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นก็เป็นได้นะครับ <laughs> ลืมทำขา เราจะปาดลงไปนะครับปาดก้นเขาออกนะครับ วิธีการดูว่าเราจะปาดลงลึกขนาดไหนนะครับเอาปูนตรงบริเวณก้นเขาออกดูจากแบบนะครับเอาแบบมาประกบกันแบบนี้นะครับ นี่คือความหนาของซีเมนต์ตรงก้นเขาณตอนนี้นะประมาณ2เซนนะครับ เราจะเอาออกประมาณเซนหนึ่งนะครับโดยประมาณกะเอาเลยนะครับ เราจะเอาลงไปประมาณเซนหนึ่งให้เหลือความหนาของก้นกระถางเซนหนึ่งนะครับ เราจะใช้เกียง แล้วแต่รูปแบบนะครับของแต่ละท่านว่าจะเอาขาแบบไหน แต่ผมจะเอาแบบนี้ ขนาดเล็กใหญ่ก็ตามชอบเลยครับตามใจชอบผมจะเอาขาเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยขูดออกเลยครับ ขูดออก ค่อยๆขูดออกนะครับ หลังจากที่เอาซีเมนต์ ในส่วนก้นของเขาออกนะครับเพื่อที่จะทำขาเสร็จนะครับเราก็จะมาปาดขากันนะครับมาปาดขา ก็ แบ่งดีๆนะครับเพื่อความสวยงาม ผมจะทำแบบนี้ กะเลยนะครับผมกะเลย จะประมาณนี้ ประมาณนี้ จริงๆไม่ช้าขนาดนี้นะครับจะเร็วกว่านี้แต่นี่ผมทำเป็นคลิปนะครับมันก็เลยอาจจะดูช้าหน่อย ประมาณนี้ เจาะรู ครับเมื่อปาดขาเสร็จเรียบร้อยเจาะรูระบายน้ำเสร็จนะครับ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ต่อไปก็คือ ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ ลงน้ำปูนดิบนะครับเพื่อ เก็บรายละเอียดเพิ่มความเรียบเนียนขึ้นมานะครับ ก็น้ำปูนดิบก็คือ ปูนเพียวๆนะครับไม่ได้ผสมทราย นะครับผสมให้เหลวๆนิดนึงนะครับเทราดลงไปนะครับ ประมาณนี้ โอ้ยมืด เหลือไม่พอ โอเค ล้างแบบให้ดีๆนะครับล้างแบบให้ดีแล้วก็ เอาเลยครับ จุ่มแบบล้าง มือเบาๆนะครับขั้นตอนนี้ อย่ากดแรงครับ ล้างแบบ ครับ สังเกตไหมครับคมกิ๊บเลย ครับก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า แรกๆนี่อาจจะยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับอย่าใจร้อน นะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวทักษะก็จะเกิดมาเองนะครับ ความชำนาญมาแล้วก็ มันก็จะไหลลื่นกว่านี้นะครับ แรกๆก็แบบนี้แหละครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะทิ้งไว้นะครับข้ามคืนประมาณสัก12ชั่วโมง เพราะว่ากระถางเป็นกระถางขนาดไม่ใหญ่นะครับ12ชั่วโมงก็คิดว่าจะยกออกได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เรามาดูกันนะครับ ครับผ่านไป15ชั่วโมงนะครับ ก็คิดว่า แข็งได้ที่แล้วนะครับพร้อมที่จะยกออกนะ เดี๋ยวเรามายกออกกันเลยนะครับ ใบไม่ใหญ่นะครับจับอย่างนี้ก็น่าจะออก ยกขึ้นเลย ปั๊บ อุ้ย ไม่ใช่ง่ายๆดิ ออกแล้วครับ นั่นไง <laughs> โอ้โห โอเค เดี๋ยว เก็บขอบเศษปูนเศษอะไรออกนะครับเอาเคลียร์ทรายออก นะครับมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะฮะ ก็ ไม่ 100% นะครับ <laughs> แต่ก็โอเคพอดูได้นะครับทำใช้เอง นี่คือรอยตำหนินะครับที่เกิดจาก ที่ผมขั้นตอนการลงน้ำปูนรอบแรกเลยนะครับ มัน ทรายมันพังนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมอัดทรายไม่แน่นนะก็มีตำหนิขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาอยู่ข้างใน เป็นยังไงครับผลงาน กระถางขนาดเล็กน่ารักน่ารัก ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการขึ้นรูปกระถาง ไซส์เล็กๆนะครับ ก็ขนาดก็22นะครับขอบนอก22เซนติเมตร คูณ28เซนติเมตรเป๊ะนะครับ ก็ ต่อไปก็คงจะเอาไปทาสีนะครับทาสี ในส่วนของสีที่ใช้ทานะครับใบนี้ผมจะลองทาสีน้ำมันดูนะฮะ สีนี่ มีส่วนช่วยในการ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสีข้นๆเนี่ย ไม่ต้องผสมน้ำหรือผสมน้ำมันนะฮะแล้วแต่สีนะฮะ ถ้าสีน้ำก็ไม่ต้องผสมน้ำเยอะถ้าสีน้ำมันก็ไม่ต้องผสม น้ำมันเยอะหรือผสมทินเนอร์เยอะนะฮะมันก็ สีมันก็จะข้นมันจะช่วยให้กระถางเรา เนียนขึ้นนะครับเก็บรายละเอียดช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็คือกระถางนะฮะ กระถางที่เกิดจาก แบบขึ้นรูป ตัวนี้นะครับซึ่ง เป็นแบบที่6เป็นแบบที่5นะครับของผมนะฮะซึ่งได้ออกแบบมานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ ทักไลน์นะครับทักไลน์เข้ามานะครับ มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ในส่วนของ พี่น้องนะครับที่ได้สั่งแบบไปแล้วนะครับและได้ลงมือทำแล้วนะครับก็อาจจะมีปัญหาติดขัด นะครับอย่าลืมนะครับติดขัดตรงไหนโทรมาถามผมได้นะครับ โทรมาถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับยินดีให้คำแนะนำตลอดนะครับ เอาจน ทำได้ว่างั้นเถอะนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับได้ทำขายนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับก็ บอกตามตรงก็ภูมิใจนะครับที่ได้มีส่วน ช่วย นะ พี่น้องเราได้ หารายได้พิเศษนะครับ ครับก็ คงจะรบกวนเวลาพี่น้องมาพอสมควรแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับช่วงที่ผ่านมา สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้กำลังใจกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ข้อความมาให้กำลังใจนะครับทักไลน์มาพูดคุยกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณมานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอบอุ่นมากๆนะครับ ก็ยังไงถ้ามีวิธีการใหม่ๆหรืออะไรแปลกๆนะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็จะนำเสนอกับพี่น้องให้ได้รู้ร่วมกันนะครับ เก็บไว้คนเดียวมันไม่สนุกนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลืมไปนะครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะทำ2ใบพร้อมกันให้ดูนะครับ โดยใช้แบบตัวเดียวกัน แล้วก็ จะทำ ใช้แบบตัวเดียวกันทำกระถาง2ใบ รูปทรงต่างกันนะครับ ยังไงก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปนะฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ